ทีนี้จากผู้อยากรู้สภาวะที่ Santi Asoke ฝากถามว่า กุรุสู นะเรียกย่อๆกุรูสูช่วยถามพ่อท่านให้ช่วยอธิบาย ความหมาย ถึงความหมายของ Axiom ให้ชัดในสภาวะธรรมหน่อย เพราะพ่อท่านพูดว่าเป็นนัตถิอุปมา หาอะไรเปรียบไม่ได้ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาฉันฟังแล้วก็งงๆ พ่อท่านพูดมาหลายครั้งก็ยังไม่ค่อยเข้าใจชัด บางครั้งท่านก็พูดว่าในแง่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องพิสูจน์แล้วนะเป็นสัจพจน์ บางครั้งพูดแล้วดิฉันก็เข้าใจเรื่องนิจจังทุวังสัสสตังอวิปริณามตมังอสังหิรังอสังกุปปัง วงเล็บเปิดมีหลายคนที่ Santi Asoke ก็อยากรู้ชัดเหมือนกันวงเล็บปิด พี่เลยขอให้ แล้วเธอช่วยถามด้วยค่ะ อ้าวมีคนเพื่อนๆเขาเป็นน้องๆก็ก็บอกว่าพี่ก็เลยขอให้ ทีนี้อาตมาก็ไม่ต้องตอบก่อนเขาตอบไปแล้วอ่านเลย ผม กุรูสู นะเป็นคนตอบแทนให้ เลยเห็นว่าในเมื่อผู้ใด นะฟังดีๆนะ ในเมื่อผู้ใดยังมีความสงสัยในสิ่งที่ตัวเองยังมี มีอะไรความหมายคำพูดเปิดมีความไม่บริสุทธิ์หมดจด ยังนะ ผู้ใดก็แล้วแต่ตัวเองยังมีความยังไม่บริสุทธิ์หมดจด ก็ย่อม ยังมีความมัว แห่งปัญญา ไม่เห็นสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ ที่ยังไม่สิ้นสุด ก็จึงไม่แจ่มแจ้งใน เครื่องหมายคำพูดเปิด สภาวะความบริสุทธิ์หมดจดในระดับ Axiom เนี่ย คือมันเป็นความจริงที่จบ Axiom เนี่ยเป็นความจริงที่จบ ไม่รู้จะเปรียบกับอะไรได้แล้วนัตถิอุปมา ไม่ต้องไปเปรียบกับอะไรอีกแล้วเปรียบเทียบกับอะไรก็ไม่มีอะไรให้เปรียบเพราะว่ามัน ยอดพีระมิดแล้วมันก็เลยไม่รู้จะไปเปรียบกับอะไร มันยอดเป็นหนึ่งแล้วมันไม่มีสองให้เปรียบมันไม่มีศูนย์ให้เปรียบอย่างนี้เป็นต้น หรือมันมีศูนย์แล้วมันศูนย์สุดละ มันเปรียบกับหนึ่งเปรียบกับสองก็ไม่ได้ละ อย่างนี้เป็นต้น มันสุดละ นะ เพราะงั้นก็ต้อง
ต่อให้
ดูความ สะอาดบริสุทธิ์ของเราให้หมดจดถ้าเผื่อว่าเรายังไม่จบยังสงสัยอยู่นี่แหละคำว่าวิจิกิจฉานี่แหละ นะ มันยังสงสัยอยู่ มันยังคลางแคลงอยู่ อ่ายังเหลืออยู่เนี่ยมันก็ยังไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นจะต้องปฏิบัติไป เรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดมันก็เห็นได้ว่าโอ้ มันจบแล้ว มันบริสุทธิ์หมดจด คำว่าบริสุทธิ์หมดจดไม่มีที่จะสุดกว่านี้อีกแล้วในที่ใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเขาว่า axiom นะ ที่ใช้ภาษาอังกฤษว่า axiom เนี่ย มันก็จะมีสภาวะดังที่ว่านี่แหละ เพราะงั้น ถ้าคุณเองคุณยังไม่รู้จักสภาวะแล้วก็ตรวจสภาวะได้ด้วยธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ และเป็นปัญญาของตนเอง มันจะมีตัวที่วิจัยเหตุปัจจัยสองตัวเทียบกัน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 ไปเรื่อย เทียบไปคู่เล็กคู่ละเอียดคู่ละเอียดละเอียดจนกระทั่งสุด แห่งที่สุด เพราะจุดเทียบคู่สุดแห่งที่สุดเนี่ย จะมีจุดที่พระพุทธเจ้าท่านนับเอาไว้คือ ไว้เป็นบัญญัติ อากาสานัญจายตนะกับวิญญาณัญจายตนะเป็นต้น เป็นคู่สุดท้ายเลย อ่าเป็นคู่สุดท้ายเลย หรือ เป็นอสัญญีสัตว์ กับ
เนวะ
เป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะสัตว์ อันนี้มันเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิทั้งคู่นะ เขาก็จะมีสองตัวหนึ่งอสัญญีสัตว์มันดับไปเลย ดับสัญญาเขานึกว่าศูนย์ละ แต่อีกตัวหนึ่งว่าไม่ศูนย์นะ ก็เป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะ นะอย่าง อุทกดาบสอาลานดาบส อาลานดาบสนี่ได้แค่ฌานเจ็ด ฌานเจ็ดมีแค่ ฌานเจ็ด
อากิน
มีแค่อากินจัญญายตนะ เขาดับไปถึงขั้นไม่มีเลยนิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มี แต่อุทกดาบส มีมี มีอีกนิด แต่อาลานดาบส สุดวิสัย ที่จะรู้สิ่งที่เล็กละเอียดนั้นอีกแล้ว ไม่เกิดอันที่เล็กละเอียดกว่านั้นให้ อาลานดาบสรู้ได้แล้ว มันเกิดก็ไม่มี ตัวรู้ที่จะไปหยั่งรู้ได้ จึงได้แค่ภูมิเจ็ด ได้ฌานเจ็ด ส่วนอุทกดาบสนั้นได้ฌานแปด ฌานแปดคืออะไรเนวสัญญานาสัญญายตนะ แต่เขาเข้าใจว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะนั่นคือสูงสุด ทั้งๆที่ภาษาพยัญชนะมันบอกว่ายัง ยังไม่สูงส่วนเนวสัญญายังไม่ ยังไม่สุด เนวสัญญายังมีสัญญาต่างๆที่มันต่างกันอยู่เนวสัญญานาสัญญายตนะสัตว์ สัตว์ที่ยังไม่เป็นหนึ่ง ยังมีสองยังมีสัญญาสองยังไม่จบ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้แหละ ในวิญญาณฐีติเจ็ด วิญญาณฐีติเจ็ดนี่ไม่มีอสัญญีสัตว์ และก็ไม่มีเนวสัญญานาสัญญายตนะ ถ้ามีสองตัวนี้ก็บรรวมเป็นสัตตวาสเก้า ถ้ารวมอสัญญีสัตว์กับเนวสัญญานาสัญญายตนะก็เป็นสัตตวาสเก้า แต่วิญญาณฐิติไม่ต้องมีสัตตวาสเก้า มีแค่เจ็ด จบแล้ว ไม่ต้องสัญญาเวทยิตนิโรธด้วยเพราะอากินจัญญายตนะมันก็นิโรธแล้ว อย่างสัมมาทิฏฐิ วิญญาณทิฏฐิเจ็ดอย่างสัมมาทิฏฐิและทำมาทีละคู่ทีละคู่ จนสุดท้ายก็จบหนึ่ง กายสัญญา อันสุดท้ายอากินจัน จบ อากินจันอะไร นิดหนึ่งน้อยหนึ่งไม่มีอะไรไม่มีกิเลสไงกิเลสาสวะไม่มี แล้วไม่มีอย่างตุนตูนไม่มีอย่างเห็นเห็นไม่มีอย่างมีเวทนาไม่มีอย่างมีกายสมบูรณ์แบบไม่ใช่กายเข้าไปหลบหลับอยู่ข้างในจิตเท่านั้นไม่ใช่มีครบทวารห้าทวารหกพร้อมเลย นะสมบูรณ์แบบทั้งนอกทั้งใน ไม่มีเข้าใจผิด คำว่ากายสมบูรณ์ทั้งนอกและในตุนตูนครบ ไม่ใช่กายไม่มีแต่ไปสร้างกายเก๊ให้แก่ตัวเองเป็นกายสาม นิรมานกายสัมโภคกายแล้วก็อธิสมานกาย นั่นเป็นกายเก๊กาย เนรมิตเองแต่ละคนแต่ละคนของใครของมัน เป็นของเก๊ ทั้งหมด แต่มาทำปุโรปุเลแบบ เออพูดกันรู้เรื่อง เข้าใจตรงกันได้ เป็นสัมโภคกาย แต่ต่างคนต่าง มืดทั้งหมดอธิสมานกาย ไม่เห็นของใครของใครก็ไม่เห็นแต่ของตัวเองอย่างเดียว ไม่ได้มีการเทียบกันเลย เพราะมันอยู่ของใครของมัน เนี่ยในรายละเอียดเหล่านี้นี่เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาเทวะหรือความเป็นสอง และก็จบด้วยความเป็นหนึ่งที่สุดจบด้วยความเป็นศูนย์ อย่างชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนมันเป็นมายาหลอกเรา เพราะว่าคำว่ามายา กับสิริมหามายาจึงเป็นภาษาคู่สุดท้าย เป็นภาษาคู่สุดท้ายว่าถ้าสิริมหายานี่คือ Axiom คือความจริงสุด ถ้ายังเป็นนักมายากลอยู่ ก็ยังไม่ใช่ Axiom อ้าวสรุปจบลงตรงนี้